สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าจะมาติดตามผลการชำกิ่งอโกลนีมาแล้วก็ กิ่งของโกสนนะคะ ผ่านไปประมาณเกือบ2 สัปดาห์แล้ว กิ่งชำของอโกลนีมา นี่ค่ะ ที่ชำน้ำไว้นะคะ ออกรากแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะรากของเขานะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะถอดให้ดูนะคะ เปิดฝาให้ดูเลย เห็นไหมคะ วิธีขยายพันธุ์อโกลนีมาง่ายๆนะคะ โดยการชำน้ำ รากมารากเดินแล้วเราก็ นำกิ่งอโกลนีมานี้ลงกระถางปลูกได้เลยค่ะ เราก็จะได้อโกลนีมาสวยๆ ไว้อีกหนึ่งกระถางนะคะ ตัวนี้คืออโกลนีมาช้างแดงนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ดอลล่าต้องหากระถางมาปลูก เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งแก้วนะคะ แก้วหนึ่ง ก็ชำพร้อมกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นรากเขาไหมคะนี่ค่ะรากเดินแล้ว เดี๋ยวแม่ดอลล่าเปิดให้ดูนะคะ นี่ ง่ายๆค่ะง่ายแสนง่ายง่ายที่สุด เทคนิคก็โดยการใช้ฟองน้ำเนี่ย พันล็อกกิ่งไว้แล้วก็ใช้ฝานี้ปิดก็เหมือนเป็นการควบแน่นนะคะ ควบแน่นไม่ให้อากาศเข้าไป ในแก้วเยอะมากเกินไป ก็จะทำให้รากของอโกลนีมานี้ ออกรากได้เร็วนะคะ รากเขาก็แข็งแรงนะคะ รากใหญ่มากนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สำหรับมือใหม่แล้วทำวิธีนี้ค่ะแม่ดอลล่าแนะนำเลย ง่ายค่ะง่าย อีกแก้วหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นบัลลังก์เงินนะคะ นี่ค่ะ คือแก้วนี้บัลลังก์เงินตัวนี้แม่ดอลล่าลงกระถางแล้วนะคะ คือเอากิ่งของเขาเนี่ยลงกระถางโดยที่ เหมือนการชำลงดินนะคะ ทีเนี้ย เขาไม่ค่อยแข็งแรงดี แม่ดอลล่าก็เลย ต้องเอาเขามาชำน้ำก่อนเพื่อ เลี้ยงรากเขาให้เดินก่อนนะคะ ค่อยเอาลงกระถางอย่างนี้จะดีกว่า เปอร์เซ็นต์การรอดก็จะเยอะกว่าเห็นไหมคะ รากเขาก็กำลังเดิน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ รากเขากำลังเดิน ก็จะชำไว้อีกต่อสัก1สัปดาห์นะคะ ค่อยเอาลงกระถาง ก็จะเลี้ยงเขาให้โต ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการขยายพันธุ์อโกลนีมาสำหรับมือใหม่วิธีนี้ แม่ดอลล่าแนะนำเลยนะคะ ส่วนนี้ค่ะ คือกิ่งโกสนที่แม่ดอลล่าชำน้ำไว้นะคะ ก็ผ่านมา2อาทิตย์กว่าๆ ดูสิคะ ดูรากเขา รากเขาเดินแล้วนี่เห็นไหมคะ นี่ แม่ดอลล่าจะเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ กิ่งโกสน ชำน้ำ โอ้โห ได้ผลค่ะ วิธีการนี้ได้ผล แม่ดอลล่าก็จะได้ต้นโกสนเนี่ย อีกหลายต้นเลยค่ะ 1 2 3 4 กิ่งนี้ยังไม่ออกรากนะคะ เราก็ชำน้ำไว้ก่อน ส่วนกิ่งนี้ก็ รากเดินแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงกระถางได้เลย ง่ายไหมคะ เราก็ไม่ต้องซื้อต้นไม้บ่อยๆนะคะ ก็ขยายพันธุ์ต้นที่เรามีนี่แหละค่ะ โกสนเนี่ย เวลาเขาเจอแดดจัดๆ เขาจะออกสีเหลือง ด่างเหลืองจนแบบเหลืองเลยนะคะ สวยมากนะคะ <laughs> ดีใจค่ะ ดีใจ สำฤทธิ์ผลเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวแม่พรุ่งนี้แม่ดอลล่าก็จะเตรียมกระถางไว้ แล้วก็ เอาเขา ลงกระถางเลยค่ะนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พามาอัปเดตกิ่งชำน้ำของอโกลนีมานะคะ แล้วก็ต้นโกสนนะคะ ได้ผลดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ ทำดูนะคะ วิธีนี้ เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อต้นไม้บ่อยๆ ขยายพันธุ์สิ่งที่เรามีอยู่ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ มีเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ มาปฏิบัติพัดวีให้ <laughs> เนี่ย ฝนก็ได้นะฝนตกเนี่ยเห็นไหม ฝนตกก็ได้ นี่ แดดออกก็ได้ ประโยชน์มากมายค่ะเศรษฐีรวยทรัพย์หามาปลูกกันนะคะ <laughs>